สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆวันนี้เย็นนี้ครับเมนูเย็นนี้ก็จะเป็น แกงมะเขือพวง
จ้าคุย
แกงมะเขือพวงใส่ ยอดพริกใบยี่หร่านะครับใส่หมู กระดูกหมู กระดูกอ่อนหมู ก็มีประมาณนี้ ก็มี ยอดพริก แล้วก็ใบยี่หร่าที่เก็บมา จากหลังบ้านนะครับแล้วก็มะเขือพวงเดินเก็บตามรั้วเมื่อกี้มาได้ประมาณนี้ ก็ได้อยู่ หม้อหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันแกงป่าครับแกงป่า แกงป่ามะเขือพวง ใส่ยอดพริกใส่ใบยี่หร่าใส่กระดูกหมู กระดูกอ่อนหมู ครับมีประมาณนี้ อยากให้เพื่อนๆได้ดูกัน อาหารตอนเย็นสดน้ำร้อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มะเขือพวงก็เด็ดเรียบร้อยแล้ว ผักต่างๆแช่น้ำเรียบร้อยแล้วครับมียอดบวบแซมมานิดหน่อย โอเค ผมได้แกงอยู่ ยอดพริกก็ได้นิดหน่อยครับแล้วก็ใบยี่หร่าผสมกันนะครับผักทีละนิดทีละหน่อยผสมกัน ก็ได้ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวไปดูหม้อ น้ำแกงกันที่เราปรุงไว้ หม้อแกงเราก็เดือดแล้วเราใส่ ไปใส่กระดูกหมูครับ ใส่หมูด้วยเดือดสักพักหนึ่งแล้ว ไว้สักพักหนึ่งครับ เนี่ยกระดูกหมูอ่อน เดี๋ยวเราใส่ไว้เลย ให้ เปื่อยๆเลยนะครับ แกงป่าครับแกงป่า อีกสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเอาผักใส่ ให้มันเดือดดีๆก่อน พักเดียวครับเดี๋ยวเอาผักใส่ นะครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ทยอยเอาผักเข้าไปผัก ใส่เข้าไปเลยน้ำเดือดแล้ว
ฟรีนะฟรีมันเหนื่อยไหม
ใส่เข้าไปเลย ครับ ทั้งยอดบวบทั้งใบยี่หร่าทั้ง ยอดพริกครับผสมกันใส่กันแกงป่าครับ
นี่นางกัดประกาศที่บ้านนะเคยสา
ครับมีแค่นี้แหละครับ สักครู่ครับ
เอง
ครับเพื่อนๆตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตักมาใส่ ถ้วยแล้วก็จะเป็นนี่
อีเอล
ประมาณนี้ แกงป่ามะเขือพวงครับใส่กระดูกหมู ใส่ยอดพริก
แล้ว
ใบยี่หร่า หอมๆครับ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
แค่นี้ก็โอเคแล้วครับข้าวสวยร้อนๆให้เพื่อนๆได้
ดีนะเอ้ย
ชิมกัน ก็ทำง่ายๆครับแกงป่าก็มีผักตามรั้วตามบ้านก็เก็บมาแกง มีปลา มีกุ้ง มีอะไรก็ใส่ได้ครับแกงป่าไม่จำเป็นต้องเป็นหมูเป็นอะไร เป็นเนื้อเป็นหมูเป็นปลาเป็นต่างๆได้ทุกอย่าง ครับ ทำง่ายๆวิธีทำก็ง่ายๆนิดเดียว ก็ไม่นานด้วย โอเคครับเพื่อนๆ